Trap Member ของเราในเดือนนี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภู คุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย และคุณ Dark Horizon มากครับผมที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับผมกับคลิป Vanguard Zero วันนี้กลับมากันอีกแล้วครับ ต้องบอกก่อนว่า clan ที่เราจะมาพูดถึงในคลิปนี้เป็น clan หนึ่งที่มึงออกเมื่อไหร่นะครับกูก็ต้องเปิดเจอมึงนะครับจนครบหรือเกือบครบทุกทีกับ Angel Feather นั่นเองนะครับ Angel Feather วันนี้ครับจะเป็น clan ในส่วนของเป็นสายของ Reverse นั่นเองนะครับนะโอเค ก็ขอออกตัวก่อนไม่ใช่คนเล่น Angel ถ้าพูดผิดตรงไหนขออภัยนะครับนะเราไม่ใช่คนเล่น Angel ขนาดนั้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับเกรดศูนย์เรายังใส่ตัวเริ่มเรายังใส่เป็นตัวเก่านะตัวใหม่ไม่ค่อย work ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเกรดหนึ่งใส่ตัวนี้เข้ามาครับจริงๆ skill มันจะคล้ายๆโนกิเอลแต่มามันหยิบได้แค่ Celestial นะครับลงมาเอา Celestial 1ใบจากบนมือลง dam มาจากใน dam ขึ้นมือนะครับผมอันนี้ก็ปกติอันนี้ใส่4เลยนะครับค่อนข้างเก่งนะครับ PG ติด Celestial ครับผมตัวตีหมื่นครับติด Celestial ใส่ไว้3ใบนะครับและอีกตัวสุดท้ายเนี่ย จริงๆเราใส่ไว้นี้ไว้ตัวเดียวก็ได้นะครับนะมันจะเป็นตัวที่เวลาที่มีไอตัวปีกฟ้านะครับผมซาลาเชลอยู่ใน damage มันจะบวก 3,000 เป็น 9,000 ได้นั่นเองนะครับเกรด2จะเป็นตัวใหม่ครับเป็นระดับ triple ด้วยนะครับผมของ Celestial นะครับเมื่อมีตัวตก damage เนี่ยสามารถ counter blast 2ครับแล้วก็เอาตัวมันเนี่ยจากใน damage ลงมานะครับในช่อง rear guard ได้นะครับผมแล้วก็เอาการ์ดจากในตัว top deck นะครับลง damage zone แทนตัวมันในสภาพคว่ำหน้านะครับนะแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เติมเกมทำรอบได้เช่นกันนะหรือว่าเวลาตัวขาดตัวนี้ค่อนข้างดี เพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นเกรด2มัน intercept ได้ ตัวตี12ครับ3ใบ แล้วก็ตัวเทียนครับเทียนเราขออภัยตัวตี12 4ตัวเทียนเราใส่แค่3เพราะว่า <coughs> ในส่วนของตัวเทียนเองอ่ะ มันเล่นกับปีกฟ้าแล้วเราใส่ปีกฟ้าเผื่อสำรองไว้เฉยๆนะครับมันไม่ได้จำเป็นกับตัว deck ขนาดนั้นนะครับมันไม่จำเป็นกับตัว deck ขนาดนั้นตัวเทียนเราเลยใส่ไว้แค่3แล้วสุดท้ายก็จะใส่วานิลาไว้2ครับจริงๆใครไม่ว่าไม่ตัวเทียนไม่จำเป็นหรือวานิลาไม่จำเป็นก็ลดหลั่นตามความชอบกันได้สำหรับเกรด3นะครับเกรด3ก็จะมีตัวใหม่นะครับเป็นตัว reverse ของตัว break ride นี่แหละ cross กับ break ride ได้นะครับผมแล้วก็มี text ล็อก2ครับแล้วก็แถวหน้าของเราที่ติดชื่อ Celestial นะครับผมนะทั้งหมดจะบวก 5,000 แล้วก็ เลือก rear guard นะครับแถวหลังฝั่งตรงข้ามแบบ random 1ใบนะครับเอายิง rear guard ตัวนั้นเข้าไปใน damage zone แล้วเลือกการ์ดจาก damage zone 1ใบ นะครับผมลง drop zone นะครับก็เป็นการยิง rear ทิ้งได้ตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนการ์ดใน drop zone เขาจาก หงายหน้านะครับผมอันนี้มันต้องคว่ำหน้าไหม background in the card มันยิงเฉยๆนะครับผมแล้วก็มีอีกเทคหนึ่งนะครับเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ damage zone หรือสลับเนี่ย unit นี้บวก 5,000 จนจบ turn นั่นเองนะครับก็ปั๊มพลังให้ตัวเองได้นิดหน่อย cross ride กับตัว break ride ด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้จะเล่นเหมือนแค่เอามายิง rear แถวหลังเขาเฉยๆแล้วก็จะมีปีกฟ้าครับอันนี้บวกพลังมหาศาลอยู่แล้วถ้ามีตัวเองใน Dam นะครับผมและตัว rear guard ทั้งหมดตอนมันตีก็จะสลับได้รอบหนึ่งแล้วก็จะบวกพลังมหาศาลตัวรองเราเนี้ยใส่ไว้เฉยๆจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ break ride นะครับ break ride มาไว้ cross แล้วก็เอาไว้ เปิดการ์ด3ใบจาก top deck ครับผมหยิบใบหนึ่งขึ้นมือใบหนึ่งลง dam นะครับผมแล้วก็ เนี่ยมันบอกว่าหยิบการ์ดลง damage zone แล้วก็ return เรื่องที่เหลือก็ return เข้า deck นะครับแล้วก็เอามาสลับนะครับอันนี้ก็ เทคเหมือนเดิมนะครับน่าจะบอกว่าเปิดการ์ด3ใบแล้วก็จากใน deck แล้วเอา1ใบเข้า damage แล้วที่เหลือก็ไปกลับเข้ากองสับไม่ใช่ขึ้นมือสิแล้วมันก็ เป็นการสลับตัววิธีการเล่น deck นี้นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันเหมือนเดิมเลยนะครับมันเหมือน Angel เดิมเลยนะครับมันแค่เพิ่มตัวสลับมาจริงๆไอ้ตัวสลับเนี่ยบางคนก็ใส่โนกิเอลไว้ก่อนได้แล้วเพราะว่าโนกิเอลใน Vanguard Zero มันเปลี่ยน text มันก็เทคคล้ายๆกันเลยแต่นั้นหยิบอะไรก็ได้แต่เนี้ยมันต้องหยิบแต่ Celestial แล้วพลังมันเยอะกว่าแค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากครับมีตัวตก dam ไอ้นี่บินออกมานะครับผมนะแล้วก็ เวทีเล่นจริงๆเนี่ยก็คือพยายามกดให้เขาขึ้นไป จริงๆมันต้องพยายามไล่เลี่ย dam เขามันจะไม่ได้แบบว่าทำให้ dam มันห่างคือถ้ามีโอกาสเบรกได้ก็เบรกถ้าไม่มีโอกาสเบรกก็ไม่ต้องเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพยายามเอาตัวเล่นเนี่ยลงไปแล้วก็ตีนะครับตีเพื่อให้แบบ damage มันวิ่งไล่กันตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันเล่นแบบมินิมอลเลยต้นเกมถ้าทำอะไรไม่ได้ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย deck นี้ก็คือแบบเอามาง่อยๆเลยอาจจะมีเอาตัวเขียวเนี่ยนะครับเอาการ์ดจากบนมือลง dam ไปเพราะว่าแบบเราไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วอาจจะไปหยิบ PG หรือตัวเล่นขึ้นมือแค่นั้นเองนะครับหลังมันจะทำได้หลังจากที่เราเบรกไปแล้วนี่แหละนะครับนะขอพูดในกรณี reverse อย่างเดียวนะปีกฟ้าเคยทำไปแล้ว reverse พอเบรกลงปุ๊บนะครับ text ตัว break ride เองเปิด3เอาใบหนึ่งลง dam นะครับผมที่เหลือเอากลับเข้า deck แล้วก็ เลือกการ์ดจาก damage zone หนึ่งใบขึ้นมืออันนี้ก็เรื่องปกติเนาะนะครับแล้วก็ พอทำเสร็จปุ๊บนะครับมันมีการสลับการ์ดนะครับจะเข้า damage zone อย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยมันจะเห็นนะครับพอ มีเข้า damage zone ขออภัยอันนี้ต้องเป็น damage ลง drop นะครับพอเข้า damage zone หยิบอะไรเรียบร้อยปุ๊บ เราก็ทำการเซตสนามในสภาพที่พอมาไว้นะครับผมแต่พอมันมีการเข้า damage จริงเนี่ยไอตัวนี้เห็นนะก็สามารถเขา2แล้วเอามันบินออกมาในช่อง rear guard ได้เช่นกันนะครับผมนะพอเซตอะไรเรียบร้อย เอาลง rear ไว้ข้างหลัง2ตัวครับแล้วก็ใช้ skill เลยนะครับจับล็อกนะครับแถวหน้าเราบวก 5,000 ซึ่งแนะนำว่าเวลาจะล็อก rear 2ตัวเนี่ยให้ล็อกหลัง van กับหลัง rear ตัวหนึ่งแต่แถวหน้าจะบวก 5,000 เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ให้มีตัวตี12ทั้ง2ตัวไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าข้างหนึ่งเป็นตัว 9,000 ที่มี boost 7,000 ให้ขึ้น 16,000 ได้นะครับข้างหนึ่งตัวตี12ได้ก็ได้เพราะว่ามันจะเป็น16กับ17แค่นั้นเองแล้วก็ ล็อกเสร็จแถวหน้าเราบวก 10,000 นะครับก็อีกข้างจะกลายเป็น17กับ21ไปเลยนะครับนะ ก็ง่ายๆดี ทีนี้มันก็จะยิงแถวหลังเขาทิ้งตัวหนึ่งครับ เอาไปลง dam จับ dam เขาออกนะครับนะตัวนี้ก็แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาก มันก็ที่เหลือก็เอามาตีนะครับ ตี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 กันเข้าไปนะครับ ก็จบนะครับ คือตัว deck มันไม่ได้มีอะไรมากครับ หลักๆ มันแค่เอามาสลับของใน dam แล้วก็เล่น cross ride ยืน cross ride ยืนหนาๆตีกันเฉยๆนะครับผมนะแล้วก็ตีกันด้วยเอาตัวพวกนี้มาสู้กันเพราะว่า Angel ของ Celestial อ่ะมันจะเป็นสายโจมตีมากกว่าเทคนิคนะครับผมนะโอเค ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้สั้นหน่อยละกันประมาณนี้ครับผมนะก็เป็นการนำเสนอ deck Angel สาย reverse จากพวกเรา คือตอนเล่นมันในการ์ดจริงก็รู้สึกว่ามันก็มีอยู่แค่นี้สำหรับ trigger บอกหน่อยละกัน สามารถใส่ดอ9ก็ได้ หรือจะใส่เป็นคี4คี3และที่เหลือก็เป็นดอก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับผมนะ ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆครับผมนะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนแล้วผมเพียงเดือน35 บาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับ ฝากร้าน Trap Shop นะครับผมนะ แล้วก็ฝากแฟนเพจ VFT by TRAP Channel วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆของช่องแล้วผม สวัสดีครับ